คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดซันสลองด้วยเช่นเคยนะฮะ เอาละครับ วันนี้เรามากับเกมวัวเหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้แอดเนี่ยจะลองใช้สูตรนะครับผม เป็นแบบว่า สามสิบ สิบ สิบ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเราจะหมด auto นะครับผม ประมาณ สามสิบ ครั้งนะ มา ลองดูดีกว่าครับผม ก็อันนี้ผมเนี่ยกดเทอร์โบนะครับผมในการที่เราจะกดสูตรเนี่ย แนะนำให้กดเทอร์โบด้วยนะฮะ ผมมีทุนมาหมื่นกว่าบาทนะครับผม ผมจะใส่ auto สามสิบ ครั้งนะ ไม่รู้ว่าจะโดดหรือเปล่านะใน สามสิบ นี้นะครับผม อาจจะไปโดดทีหลังก็ได้นะครับผม แต่มันต้องรอดูครับ มา ไป อันนี้ก็เป็นสูตรของอ่าแอดปันกับแอดมอนช่วยบอกผมมานะฮะว่าลองทำแบบนี้ดูนะครับผมมันจะโดดง่ายขึ้นนะ ก็ช่วงวันสองวันนี้ครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ไม่ใช่สองวันสองวันนี้ก็คือช่วงวันนี้อ่ะตอนวันอะไรเงี้ย ผมลองเล่นวัวเว้ยไอ้เชี่ยแม่งไม่โดดเลยนะ เหมือนแม่งแบบยังไงไม่รู้อ่ะแม่งดุจัดๆนะครับผม ผมก็เลยแบบไปลองขอสูตรนะ ต่อไปผมจะใช้ สิบ ครั้งนะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมกดไป สามสิบ auto ใช่ไหม เพื่อรอหน้าไม้ก่อนนะ แล้วก็มาใช้สูตร สิบ ครั้งนะครับ อือหือไม่โดดว่ะ ไป อีก สิบ ครั้งนะฮะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยวัวแม่งดุจัดนะ โบะเข้ามาเพื่อน สองแถวยังไม่ออกเลยนะครับ ได้มาเดี๋ยววายนะ แล้วไม้สองร้อยด้วยสิ ไป อีกรอบหนึ่งครับผม ก็ใครที่ทำตามเนี่ยก็ให้วนอย่างนี้ใหม่เรื่อยๆนะครับผม มันก็อาจจะโดดได้นะ ถ้าเราแบบวนไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะไม่ใช้สูตรนะ ผมจะไม่กดเทอร์โบนะครับผม มา เราไล่ไม้ใหม่ดีกว่านะ ลองเป็นไม้สี่สิบก่อนนะครับผม แล้วค่อยไล่ไล่เป็นไม้ใหญ่ขึ้นไปนะ เพราะมันจะได้กระโดดไม้ใหญ่นะครับผม ผมว่าสามสิบไม้สี่สิบเนี่ย น่าจะไม่โดดนะ แต่ขอแบบเอาทุนมาก่อนแล้วกันนะ พองบเนี่ยเล่นไม้สองร้อยไม่ได้ละ แม่งจะหมดนะครับผม นี่ขนาดผมลงทุนมาเยอะอยู่นะ หมื่นเอ็ดเนี่ย ก็โดนดูดกลับไปเมื่อกี้ โอ้โห ยับยับนะ ทองเข้าสวยครับผม ยังดีนะที่ก้อนทองเข้ามานะครับผม แปดร้อยนะ ต่อชีวิตได้อยู่ฮะ ไป ต่อไปเป็นสิบครั้งนะฮะ มา อันนี้ผมเพิ่มไม้ใหญ่เลยนะ หวังว่ามันจะโดดนะ อือหือ ถ้าโดดมาสองร้อยนี่ น่าจะตีอะไรกลับมาคืนได้นะครับ โอ้โหแม่งเกลือจัดเอ้ยสวย เห็นไหมพอดีเลยครับผม ไม่ก็เมื่อกี้เนี่ยผมไล่ไม้สี่สิบใหม่นะแล้วก็เพิ่มเพิ่มเป็นไม้สองร้อยนะครับผมแม่งโดดพอดีนะ เหลืออีกนิดเดียวนะไอ้เชี่ย ไปครับผมก็ในกลุ่มเนี่ยมีคนถามเหมือนกันนะว่าเล่นยังไงแบบตามสูตรนี่ไม่โดดนะฮะ บางทีเนี่ย มันก็พูดยากนะครับผมมันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วก็ดวงเลยนะครับผม คือถ้าคุณเนี่ย มีงบสมมติมีงบ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยคุณเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวเนี่ยยังไงเนี่ยถ้าไม่มีเทคนิคหรือไม่มีอะไรในการแบบคำนวณไม่ใช่คำนวณดิเขาเรียกว่าการประมาณดีกว่านะ เออ คุณก็น่าจะโดนตลอดแหละฮะก็คือถ้าใจร้อนนะฮะ ก็คือมันโดดเนี่ย เราต้องวนใหม่นะครับผม มา อุ้ยทองเข้าโคตรสวยครับผม ได้เยอะกว่ากระโดดอีกไอสัตว์เอาดิ บวกมาเท่าไหร่ฮะ หกพัน ครับผมสวย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า นี่นะถ้าสมมติมันโดดนะครับผมเราเนี่ยก็ต้องไล่อะไรนะ ไล่ออโต้ใหม่อุ้ย มาอีกแล้ว ไม่ให้กูอธิบายสูตรเลยไอสัตว์ รอบนี้อย่างเยอะครับผม ขอถึงมือเถอะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ไอเชี่ยสูตรนี้ ได้อยู่นะหมื่นหนึ่งครับผม ไปต่อครับผมผมจะไม่หยุดนะจะไม่รีนะเพราะว่าแม่งทองเข้าอย่างดีนะครับผมรอบนี้นะสามสิบครั้งเนี่ย ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ย ไล่ไปสามสิบ สิบ สิบแล้วครั้งที่สิบสุดท้ายเนี่ยมันโดดนะ เพื่อนๆเนี่ย พอมันโดดเสร็จปุ๊บเพื่อนๆเนี่ยก็ควรที่จะไล่ไม้ใหม่นะครับผมคือหยุดตรงนั้นเลยนะหยุดปุ๊บแล้วกดสามสิบครั้งใหม่ตรงนั้นเลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ที่ผมไม่หยุดกดเนี่ยเพราะว่าทองมันเข้าดีนะ ก็เลยแบบปล่อยให้มันไหลนะครับเมื่อกี้รอบเมื่อกี้สามสิบครั้งเนี่ยทองเข้าสามรอบนะ ไป แต่ไม่โดดนะครับผม อันนี้คือผมกดสิบครั้งเนี่ยให้มันโดดนะไม่รู้มันจะโดดในภายในสิบครั้งนี้หรือเปล่านะครับ เขาเรียกว่าเป็นล่อนั่นแหละมันเป็นการล่อนั่นแหละครับอะไรประมาณเนี้ย ไปอีกสิบครั้งนะฮะ ก็ไอสูตรนี้เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าแอดปันแอดมอนเนี่ยทำบ่อยนะฮะแต่ว่าแล้วแต่คนนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ สามสิบ สิบอะไรเงี้ยก็ได้นะแล้วก็ไม้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นไม้ไม้ใหญ่อะเออไม้หนักอะแบบไม้สองร้อยเนี่ยถือว่าหนักนะ ก็ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็บอกเลยว่า ก็ยับเหมือนกันอะ นี่นะฮะคือเมื่อกี้สามสิบครั้งนะไม่โดดก็จริงนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยได้ทองเข้าสามรอบนะ เราก็เลยพอที่จะได้ทุนคืนมาบ้างนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ผมว่าอีกสองรอบน่าจะโดดนะ แต่ว่าไล่แบบออโต้อย่างงี้แม่ง สองแถวยังไม่มาเลยวะ อืมวายเข้า ตอนนี้รอสองแถวคูณสิบนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะ มา ไล่ใหม่ฮะ สามสิบใหม่นะครับ ขอทองเข้าแบบเมื่อกี้ได้ไหม อย่าบอกนะว่า เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะสองแถวนะ โดดมาเพื่อน ไอสัตว์ ก็ต้องลุ้นนะครับผม เอ้าใบเงินเมื่อกี้สวย มา ก็คือผมจะไล่เป็นเรื่อยนะครับผมสามสิบ สิบ สิบ สิบนะอะไรประมาณนี้นะครับผม อุ้ยสองแถวเริ่มมานะผมว่ามีคูณสิบจะเข้าอ่ะ คูณสิบแม่งจะเข้าแน่นอน ไปอีกสิบรอบครับผม โดดมาเดี๋ยวเพื่อน กูจะหมดตูดแล้วไอสัตว์ คือเนี่ยเห็นไหมอุ้ยนี่ไงผมบอกเลยว่าคูณสิบเข้าแน่นอนฮะ เชี่ยเป็นไงล่ะเห็นไหมเมื่อกี้คือมันสองแถวไง ไอแถวซ้ายกับแถวตรงกลางเนี่ยเมื่อกี้ที่มันมีวายเต็มแล้วก็ไอ้นั่นเต็มนะผมจำไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าสองแถวเข้ายังไงคูณสิบมานะครับผม โอ้โหใบเงินด้วยนะใบเงินนี่เยอะกว่าไอ้ก้อนไอ้ถุงทองนะครับผมบอกเลยนะ สองหมื่นสวย เอาละฮะกำไรแล้วได้มาสองหมื่นปะวะ เอ้ยไม่ดีได้ประมาณหมื่นกว่าหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนี้นะเพราะว่าเราทุนมาหมื่นเอ็ดไหมใช่ประมาณนั้นนะ ไล่ใหม่ฮะ เหมือนเดิมนะครับผมสูตรไม่มีอะไรมากนะ เราจะไล่ไม้ใหม่แค่นั้นเองนะครับผม ตอนนี้วัวไม่โดดเลยนะแต่ว่าเอ้ยสองแถวเมื่อกี้มาอีกแล้วครับผม ผมว่ามีโอกาสติดคูณสิบอีกนะเอ้ยสองแถวแบบนี้แต่แม่งติดไปแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้ อ่ะทองเข้าก็เอาฮะ ขอสักห้าหมื่นไป ห้าหมื่นนี่ผมพอเลยนะ เหมือนวัวเนี่ยมันจะไม่โดดเท่าไหร่นะฮะสงสัยแม่งขาหักนะครับผม อยากกินคอขุนเลยไอ้สัตว์ โดดยากชิบหายนะ ผมว่ายื้อเนี่ยน่าจะได้คูณสิบอยู่นะครับผมเพราะว่าสองแถวเนี่ยมาแล้วนะ ไปสิบครั้งฮะผมว่าน่าจะได้นะ ดูสิ ผมว่ายังไงคูณสิบก็เข้าอ่ะ หรือแม่กระโดดนะ แต่ยื้อนานขนาดนี้แม่งโดดยากชิบหายนะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะไอ้เหี้ยวัวตัวเนี้ย คือผมเล่นตอนตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วอะ ไม่ค่อยโดดเลยนะ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นในช่วงเวลาเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มกว่าหกโมงมาเนี่ยหกโมงหนึ่งทุ่มประมาณเนี่ย ก็ไม่รู้นะก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูเอานี่ ใครที่บอกว่าเสียอะไรเงี้ยแอดก็เสียเหมือนกันนะมาวัดใจครับผมไม้สี่ร้อย ลองสิบครั้งนะให้มันเข้าคูณสิบไม่รู้มันจะเปลี่ยนหน้าให้หรือเปล่านะ แต่ว่าลองวัดใจฮะถ้ามันแตกเนี่ยกำไรเราก็กระโดดเลยครับผม เชี่ยเอ้ยไม่มาวะ ไปทองเข้าครับสวย สี่พัน ขอสองแถวมาก่อนนะสองแถวมาก่อนมีสิทธิ์ได้คูณสิบนะ ก็ทุนนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ มันก็ มันไม่กระโดดนะครับผม มาผมจะไล่ไม้เล็กก่อนนะครับ ลองไล่ใหม่ดูนะ สามสิบครั้งฮะแล้วก็ไปที่ไม้ใหญ่เนี่ยสิบสิบครั้งรัวๆนะ ไม่โดดก็คูณสิบไม่แตกก็สักอย่างละอะ ไม่มึงก็กลัวไอ้วัวสองใจ ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง อือหืออย่าบอกว่าโดดไม้สี่สิบนะโกรธจริงนะ เฮ้ยสองเมื่อกี้สามแถวเลยนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งแตกอย่าพึ่งแตกอย่าพึ่งมา ผมว่าผมเนี่ยออโต้อีกประมาณสิบยี่สิบครั้งเนี่ยน่าจะได้คูณสิบนะฮะ เมื่อกี้สามแถวเข้านะฮะคอยดูนะ ไปครับผมอย่าพึ่งแตกนะสัตว์อย่าพึ่งแตกนะกูเปลี่ยนไม้ก่อนเออ มา ไปฮะ สามสิบเลยดีกว่า ผมว่าคูณสิบต้องเข้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้สามแถวมา มาเหอะมาเหอะมาเหอะไอ้สัตว์ โบะเดียวโบะเดียวรู้เรื่อง เร็วเพื่อน เนี่ยไม่โดดเลยนะเพื่อนเล่นเป็นรอยไม้แล้วนะยังไม่โดดสักครั้งเลยนะหมายถึงว่า รอบใหม่อะ ไอ้เชี่ยคูณสิบไม่มาจริงวะ คูณสิบมาหน่อยคูณสิบมาหน่อยโดดมาเพื่อนโดดมา ไอสัตว์เอ้ย ไปสิบครั้งฮะ ผมว่ายื้อขนาดนี้แม่งต้องมาแล้วนะ มันแค่สามแถวมาแล้วอะ แต่มันเข้าไม้เล็กไง เราจะให้มันแตกไม้เล็กไม่ได้ฮะเพราะว่ามันจะไม่ได้กำไรอะไรเท่าไหร่นะ โดดมาเพื่อน ไอ้เหี้ยมึงไม่มีขาหรือเปล่า ควักแม่งออกมากินดิแม่เนื้อมึงเนี่ยอยากกินไหมแบบซอยจงซอยจุอะไรเงี้ยอยากโดนไหม มาผมลองไล่ใหม่นะสี่สิบ พอไล่สี่สิบแม่งไอ้เหี้ยสามแถวเข้าสองแถวเข้านะ แต่พอเป็นไม้ใหญ่เนี่ยไม้สี่ร้อยเนี่ยกะว่าให้กำไรมันกระโดดพุ่งไปเลยนะแม่งไม่โดดนะ ไม่ติดไอ้เชี่ยเอ้ยเป็นเพราะเราเปลี่ยนไม้นั่นเองนะผมว่านะ เซ็งเลยเซ็งเลยสัตว์ เอ้ยเมื่อกี้สองแถวเข้านะเห็นไหมซ้ายกับตรงกลาง โอ้โหไอสัตว์โดดไม้สี่สิบไอ้ไอ้ ไม่ได้หรอกไม่ได้ทองหรอกเห็นไหม คือไอ้เชี่ยมึงโดดไม้สี่สิบอะไอ้เชี่ยเอ้ย กูลุ้นให้มึงโดดไม้สี่ร้อยไม่โดดมาโดดไม้สี่สิบไอ้วัวนรก เออ ขอเป็นแบบ โอ้โหแมวส้มไอสัตว์แมวส้ม ขอเป็นอ่างเปาถุงเงินอะไรเงี้ยกล่องทองอะไรเงี้ย อ่ะขอวายเข้าแล้วกัน โอ้โหทองครับผม เนี่ยทำไมไม่เป็นไม้สี่ร้อยนะ เชี่ย สามพันหกฮะ ก็ไม่ได้วือหวามากมายนะเพราะมันโดดไม้สี่สิบนะ มา สามสิบสุดท้ายฮะ ยื้อขนาดนี้แล้วคูณสิบไอ้เหี้ยเอ้ยสองสองแถวมา ไอ้สัตว์สองแถวมา คูณสิบคูณสิบคูณสิบมึงเข้ามาเหอะเพื่อนไม่กระโดดโดดโดดดิสวย มาไอ้สัตว์โดดแล้วเพื่อนโดดแล้วโดดแล้วไม่เอาประทัดกูไหว้กูไหว้เลย มึงจะกินอะไรกินส้มกินอะไรกูเดี๋ยวกูหาให้เลยนะ ไอสัตว์ไม่เอา ขอแบบ บัมซัมเบ้ได้ไหม โอ้โหไอ้เหี้ยติดส้ม โดดทั้งทีมึงเต้ส้มไอ้ เอ้าสองหมื่นนะฮะ สองหมื่นนะผมคูณสิบเข้าส้มนะ แต่แบบ โอ้ยไอ้เฉย มันน้อยจังวะ เอาห้าหมื่นนะถึงห้าหมื่นผมเลิกเลยฮะแม่ง วันนี้วัวไม่ค่อยมานะบอกตรงๆยื้อขนาดนี้แล้วไม่มาได้ไง เอ้าทองเข้าพอดีครับผม สองแถวด้วยไม้สี่ร้อย ผมว่าน่าถึงสองหมื่นอ่า โอเคห้าหมื่นป่ะถึงยัง อ้าวโอเคครับผม จบออโต้ครั้งนี้ผมเลิกเลยดีกว่านะ มา ผมจะเปลี่ยนไม้เล็กนะครับผมเอาเศษอะไรมากินขนมซะหน่อยนะ ก็เป็นไงบ้างครับผมกับสูตรสามสิบ สิบ สิบ สิบของผมนะก็ไม่รู้เนี่ยนะว่าใครเนี่ยเอาไปเล่นตามแล้วได้หรือเปล่านะบางคนเนี่ยไม่มีดวงก็อาจจะไม่ได้นะฮะแอร์ไม่ได้โกหกนะครับผม เอาละฮะก็วันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่าถ้าผมเนี่ยดูดต่อเอ้ยไม่ใช่เล่นต่อไปเนี่ยเออ น่าจะ กำไรไม่ได้ถอนถึงห้าหมื่นนะเอาจริงๆน่าจะได้กลับบ้านแค่ไม่กี่บาทนะดีนะมันเข้ามาถึงห้าหมื่นนะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ